อ้าวสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เอลีกับพี่บัว แต่งหน้าสวยเลยวันนี้หนูจะมาทำอะไร <laughs> แต่งหน้าสวยขีดคิ้วมองไม่เห็น <laughs> แก้มแดงเลยออกช่องอันนี้จะมา แกะกล่องนะคะอันนี้เราสั่งซื้อของจาก ลาซาด้านะคะนี่ เดี๋ยวพาเด็กมาแกะกล่องกันนะ เดี๋ยวกล่องต่ำๆนะ เลื่อนไปหน่อย เอาล้อเล่นกับใครอ่ะเขามองอยู่ แจ็คอ่ะนี่ น้องเขาไม่เคยมาส่งบ้านเราเลยยี่ห้ออะไรเขาไม่เคยมาส่ง เขาก็โทรหาขยี้เลย2 ครั้งเลยวันนี้
ขอดูหน่อยว่าเป็นข้างในเป็น
เขาไม่รู้จักบ้านอ่ะเถอะเรามาแกะกันแล้วนะ
อะไร
อันนี้ก็จะเป็น
ตัว
เมล็ดอัลมอนด์ดิบที่เราสั่งไปเมื่อวานนี้นะคะ ได้ไวมากวันนี้ได้แล้ว เขาบอกว่าได้ เมื่อวานเรานวดนะแล้วก็หมอที่มานวดให้เราอ่ะที่บ้านอ่ะเขา บอกว่ากินเมล็ดอัลมอนด์ดิบเอามาแช่น้ำแล้วก็กินรุ่งขึ้นอีกวันกิน มันมีประโยชน์มากเลยนี่1 กิโลเม็ดสวย นี่นะคะโอเคลาเพื่อนๆก่อนได้แล้วเมล็ดอัลมอนด์
บ๊ายบาย
โอเควันนี้นะ ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ